ว่านะโมสามจบนะโยม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
จงมาบังเกิด
จงมาบังเกิด
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
โมทนานะ
สาธุ สาธุ สาธุ
อาจารย์กรดแล้วที่ส่วนกุศล ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิลังวรังสิทธิเตโช ทโยนิจังสัพพสิทธิภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอใจโยม